นั่งครับ นำอยู่นั่งเกินนะครับ คนยิงก็
ก็วัดติดใจไม่ค่อยชัดแล้ว
คนยิงคือผมแม่ก็เดรุ่นหมด
มาชมครึ่งหลังกันต่อนะครับ สังขวิทย์เด็กล่าฝันนะครับรุ่น12 ปี นำสิงห์ทะเลทราย อยู่1-0นะครับมาชมครึ่งหลังกันอีก10 นาที ของเราเคลียร์นะครับส่งมาเมได้ลูกโบงไปโอ้โหไม่ถึงเมฆนะครับไม่ถึงเมฆนะสับไกลเลย ไมโลส่งไปโอ้โห ทอนหลังไปนิดนึง อ้าวเคนได้ เคนลบ ให้ทีนึงให้ ทนซัดไกลทนซัดไกล
ให้พี่โดนครับพี่โดนปั๊มลูกนี้โอ้โห
ทน เอาปลื้มครับปลื้มได้มาเลี้ยงโอ้โหฟาวอีกแล้วครับ ฟาวอีกแล้วเตะอย่างนี้เตะลูกพลาดนะครับโดนคน
พี่โลยิงนะครับ
ลูกนี้มีสิทธิ์ลุ้นนะครับเพราะว่าไม่ไกลประตูนะ มีสิทธิ์ลุ้นลูกนี้ เบอร์55ไมโลเรานำ 1-0 แล้วครึ่งแรก ปื้มยิง โอ้โหเกือบไปแล้วครับกองหลังสกัดออกมาได้ ไมโลได้ไหมส่งมาให้เคนทันไหมไม่ทันออกไปแล้วครับ ไหลซอดปากเรียบร้อยเม็ดฮะ
ทำไหม
เอามีเราผู้ทุกคนหนึ่ง
อะไรกันนั่นแหละไอตัวไอ้เบ็ดแวดอะ
ถึงในสายส่งครับ
เมื่อเราไปปื้ม
เคนครับเบอร์6เตะออกไปเคนตัวเล็กนะครับแต่ปราดเปรียวไม่ต้องห่วงนะครับเพราะคุณพ่อยืนชมอยู่ ต้นมง โอ้ฝ่ายตรงข้ามโอ้โหลูกนี้หวาดเสียวเหมือนกันนะ มังกรระวังครับลูกมังกร ส่งให้ทนทน ระวัง ส่งคิวพลาดอย่างนั้นไม่ได้อันตราย ฟาวเปล่าฟาว เบอร์11กระแทกงั้นฟาวครับ ฟาวเขตตรงนั้นหวาดเสียวเหมือนกันนะครับเพราะว่าใกล้ประตูนะครับ10 กว่าหลาเอง ประตูก็ใหญ่ด้วยนะ เสียวนะครับลูกฟรีคิกลูกนี้ต้องตั้งกำแพงให้ดีหน่อย สายไกลไปหน่อยนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ ต้องป้องกันให้ดีนะครับ ต้อง ป้องกันประตูให้ดี ช่วยเมฆได้เลยได้เลยได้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 เอ้ยยา ช้าไปนิดนึง ช้าไปนิดนึง สวย สวยงามมากครับเบอร์55ครับไมโล ฉกฉวยโอกาสตอนที่นายประตูวิ่งกลับมาประตูไม่ทันนะครับนำไปแล้วครับ 2-0 สวยมากๆสวยงามมากๆครับนายประตูออกไปกลับประตูไม่ทันครับ ฉวยโอกาสเลย สวยมากสวยมาก
นี่เลยแม่งนี่
ตรงนี้ นำไปแล้วครับ 2-0 ครับ สังวิทย์เด็กล่าฝัน จากเบอร์55นะครับน้องไมโล โอเคครับทุกคนอ้าวเมโมงออกไป
ครับผมเร็วเดียวป้อน
ครับ ส่งมาครับส่งมาลูกออกไหมออก ครับสังวิทย์ได้ทุ่มอ้าวนี่แหละครับเบอร์20มาแล้วครับ สูง130กว่า <laughs> กับ170อายุเท่ากันนะครับ นี่นะครับบอสเบอร์20ดูดิครับกับทนนั่นน่ะเดินมาแล้วนะครับอยู่ใกล้กันเลย ไม่ถึงจักรแล้ของทนเลยนะครับ อายุเท่ากันอ๋อไม่ใช่เท่ากันนะน้องบอสอาจจะอายุน้อยกว่า1 ปี แต่มาเล่นรุ่น12บอสอายุ11นะครับ เราเปิดฟรีคิกลูกนี้มีสิทธิ์ลุ้นนะครับถ้าไม่ติดกำแพงนะ มีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้น นะครับ ปึ้งโอเคครับนะโอ้โอ้ ฟาวประตูเปล่า ฟาวประตูขอโทษครับ โอเคเบอร์55ส่งให้เบอร์11ครับปลื้มครับปลื้มเตะซัดยาวมาเลยเมะโอ เคลูกออกครับ ถึงเตะทรายเตะจากเส้นประตูนะครับ เตะยาวขึ้นไป ติดที่ทน ลงมา เทนโด่งมงได้นะครับถึงจะตัวเล็ก ลูกออกไป ถึงเลยทรายทุ่มครับโอ้เตะผิดนะครับเพิ่ม ซัดมา บอสโอ้ตัวเล็กมงไม่ถึง เพิ่มเตะออกไปครับปวดลงด้านติ้นไปหน่อยบอล ลื่นนะครับ ระวัง เอาครับเคนหลบ มาบอสครับบอสว่าตัวเล็กกว่าเพื่อนในสนามครับอีท้ายสัตว์ทัดไปส่งไปติด ทนครับโอ้โหทนพลาดไปนิดนึง ฟาวครับฟาว <laughs> เราได้เหลืองเลย <laughs> เพิ่มเป็นคนเปิดนะครับเดี๋ยวถ่ายไปที่ประตูดีกว่า มีสิทธิ์ลุ้นที่หน้าประตูครับ นะกล้องมันสั้นนะครับไม่ถ่ายที่คนเตะถ่ายไปที่ประตูครับมีสิทธิ์ลุ้นโอ้ข้ามคานไป เตะจากเส้นประตูครับ เจมมงออกนะครับ ฟาวอีกแล้วครับ เราได้ฟาวครับกลางสนาม ไม่กว้างนะครับมีสิทธิ์ลุ้นนะครับลูกฟาว เตะสวยๆไปหน้าประตูนะครับแต่ว่าตัวสูงๆเราตอนนี้เปลี่ยนออกหมดแล้วก็ไม่เป็นไรครับถ้าได้จังหวะดีๆก็ มีสิทธิ์ซัดประตูได้เช่นกันครับ โด่งไปโด่งไปครับโด่งไปครับเข้าเลยครับนายประตูปัด เข้าครับ กันเข้าไปกดดันนายประตูดีครับสวยงามมากนายประตูรับเลยปลิ้นเข้าตูเลยครับ 3-0 ครับนำไปแล้วสังขวิทย์เด็กล่าฝัน
ลงไปมัดเลยลงไปมัดเลย
ฝีมือสุดยอดมากครับใช้ได้เลย นะครับ เปิดกันใหม่ครับ โอ้ซัดไกลเลยนะครับข้ามคานไปเยอะ โอเคครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนครบเกือบครบทุกคนแล้วนะครับ5-6 คนแล้วเปลี่ยน ไม่โดนเตะพลาดไปนิดโอ้โอ้ซัดเหินฟ้าครับไม่มีสิทธิ์ลุ้นลูกนั้น ในประตูเราก็เปลี่ยนแล้วครับ ให้น้องภูลงแล้วครับน้องภู11 ปี ตัวเล็กแต่เป็นหมูบินนะครับฉายาหมูบิน ลงมาครับ โอเคครับเอ็น
เหนื่อยเลยมาดาวุฒ
เอาดาวุธ <laughs> ลงเกือบลงทุกคนแล้ว3
หน่วยใช่ไหมล่ะ
ลูกแล้วโอเคแล้ว
โอ้ถ้าเต็มสามคนดับมือได้เที่ยเลย
เปลี่ยนใหม่หมดทั้งชุดเลยนะครับกันนะครับดาวุธ
ได้
<laughs> เคนเกม ม่อน แล้วก็
กัน
โบทครับเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดแล้วครับแต่ชุดนี้เล็กตัวเล็กก็ไม่เป็นไรครับตัวเล็กก็เล็กพริกขี้หนูครับ โอเคกันดอกมากันดอกมาเคนได้มาเคนมองว่าเคนเฮ้ยกันโอ้กันไม่ทัน
ได้
ถ้าเกิดกันทันลูกนี้นะ มีสิทธิ์ได้สับไกล โอเคครับเคน เคนครับเกมเอาส่งมาให้บอสครับ บอสพลิกส่งมาเคนครับเคนหลบโอ้โหสวยสวยเคนชัดเลยสวยงามมากสวยงามมากครับ สวยงามมาก ได้ลูกมุมครับ ส่งมาบอสโอ้ ดาวุธอยู่ไกลไปหน่อยไม่ทัน หมดเวลานะครับปรากฏว่าสังวิทย์เด็กล่าฝันทำได้สวยงามมากครับชนะไป3-0มีสิทธิ์เข้าเป็นที่1ของสายหรือที่2ของสายแน่นอนครับแต่ว่ายังแข่งอีกแมตช์หนึ่งครับ เวลาเที่ยงครึ่ง ครับอีกแมตช์หนึ่งถ้าเกิดแค่เสมอก็น่าจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ว่าเข้าเป็นที่2แต่ถ้าชนะเนี่ยเผลอๆเข้าที่1หรือเข้าที่2แน่นอน เหลืออีกแมตช์หนึ่งนะครับ ลำดับที่รุ่น12 ปี ทำผลงานได้ดีมากครับสำหรับรุ่น12 ปี
ลูกเล็กก็ยิง
ที่มาสุราษฎร์ธานีครั้งนี้นะครับ
อายุเคเปิลยิงลูกเล็ก
โอเค ก็น่าจะ จบไลฟ์สดนะครับโอ้วันนี้พี่บังครับสมศักดิ์เสียงไหมกำลังรับชมอยู่นะครับ ผลงานของน้องๆน้องของพี่ซันนะครับ ใช้ได้เลยครับวันนี้ ไม่ได้เลย งั้นผมก็ขอจบการถ่ายทอดสดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปไลฟ์สด รุ่น 10 ปีนะครับเที่ยงหรือเที่ยงครึ่งนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.